ลูกเบรฟโอวันนี้ตกเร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 กลูกเบรฟลูกไรลูกเรฟลูกไรกกกกกกไปไปเรเรเร นูจะไปทาเล็บที่ไหนเฮ้ยเหยาขาลงเนวเอ็มโพเรียมเเอ็มโพเรอร์เนวเอ็มโพเรอร์แล้วจะทำลายอะไรกด กดกดกดซื้บลูด้วยเหรทุกเล็บเลยเหรอินโฮเทลเราจะไปทำกับใครอุ้ยน้ำไหลเขาเขาเขา โอเคไปกับแม่ yeah, with and want his เอาไปไปไป oh, <please. S 1> ครับ tables โอ้ถ้ามันแพงก็ไม่ทำหรอกทำครั้งหนึ่งก็สามสิบปอนี่ไ นอเอฟเนซีอะไรกว่าจะทำงานแต่ละได้แต่ละชั่วโมงนะโอ้ oh, วันนี้ฝนตกทางไปโรงเรียนฝนตกสเตรนนิง่งอจอดบ่อยจังกว่าจะถึงโรงเรียนนานแน่เลยอุ๊ยหนาวพอใส่แขนสั้นมาด้วย,ย,ย <laughs> วันนี้ฝนมันตกน้ำขังเลย อ่าปั่นไปปั่นปัน่นหาอะไรถุงมือหรออ่ะใส่ถุงมือก่อนโอ้อะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยใน,ใน,ในกระเป๋าเนี่ย <c oughs> <c oughs> ใส่ถุงมือดีโอเคโกไปสายแล้วสายแล้ววันนี้เราสายโอ้โหน้ำท่วมเต็มไปหมดเลยอาะรถเรียวเบรกเบรกน้ำท่วมเออเออเออพ่อขอโทษพ่อขอโทษ ก็พพอเจ็บท้องอ่ะก็เข้าห้องน้ำก่อนสิเอูชิคอมพิวเตอร์ของใครอ่ะ ดูรถซ้ายด้วยดูรถซ้าย,ายครับเอคเกลียวเคลียเคลียกกครับ y ย s จะให้เสียเงี้ยทำไมดูก็รู้ว่าพ่อครับตลอดออโอเคโอเคพ่อชาที่พ่อ โก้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 โอ้ร้านบิ๊กตูดอยู่นู่นครับสุชิคอมพิวเตอร์สุชิมีคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอสุชิทำอะไรอ่ะ Oh, he need to do some cat work. So, some cat work? Yeah, because he has work because he has to work for Kuku. Oh. His manager. is. He <laughs> uh, Sushi's boss. <coughs> poo -poo. Yeah. Uh, sushi's boss is Kuku. Yeah. Okay. Yeah. Go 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 go. That's that when is sushi? Yes. When is Sushi? Sushi has a boss? ปูป <Yeah. S 2> ูซูช yeah, ิคร so ีเอทเดอะคไม่ใช่บอสเขาเป็นปูปูเขาเรนปูปูฮะเขาบอสนแอ้โหทำไมฝนตกแรงจังวันนี้ Run, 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 run! Spin, spin, away. spin! Rain, yeah, it's raining! No, rain, go away! Rain, rain, go away, yeah! No! Not Okay. Rain, go away! yeah? Okay. Okay, no, we have to stay with ice. <laughs> กกโอเคอปันโอ้ยเหนื่อยสายไหมนี่สายไหมเอาโอ้น้ำท่วมเต็มเลยเฮ้ยอย่าเข้าพะแนงทำไมไม่เลี้ยวเร็วไปเร็วไปเออ แล้วทำไมไม่เลี้ยวออกนี่ดีๆอะฮะยพ่อบอกปั่นไงอย่าไ้ o นะ b t you w i t h and I'm g o i n to a อะ e s yes yes ดีอะไรก็อยู่เลี้ยวเข้ามาแต่ข้างป่านะมอย่านะอย่านะอย่านะ y e า n g แม่ห้าม อย่านะไอฟองอย่าจะฟองเรื่องอะไร I'm going to frog <laughs> I'm going to I'm o g to frog her that you push e d me into the glass ก็อยู่เลี้ยวเข้าพ่อ No you did it จูแหละอย่านะจโอ้ยฝนตกเห็นไหมเนี่ยพ่อเปียกหมดเลย Yeah I'm going to do it ไม่ได้พุชเลยอยู่เลี้ยวเข้าพ่อพยายามฝ <does S 2> <has. S 1> ั่ so can laugh ใครจะล้อใคร <Yeah. S 2> จะหัวเราะไม่จริงเลยปั่นช่วยปั่นด้วยปั่นจักรยานรับสี สียงหนกกงหัวจุกมันริกก็ I'm going to frog h e I'm going to frog h e i g o to frog man โอเคอ๋อเรา <go. S 2> สายแล้วนี i g o to frog hair. โอก็เข้าโรงเรียนหมดแล้วสายอีกล้ไปไปเร็วเร็วเร็ว you, okay? รู้แล้วรู้แล้วขุดหมอนเองตงกี่ยุไป I'm going to frog Fuck her. You put the พุชอะไรยูวะ <Yeah. S 2> <m> ไม่ปั่นให้มันเลยเนี่ย yeah.